สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม TiGer immortal นะครับ ในเกม PS2 นะครับ Eragon นะฮะกำเนิดนักรบมังกรนะครับ ใน EP ที่ 2 นะครับ ด่านที่ 2 นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มผจญภัยกันเลยครับ
Carvahall.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
In Eragon's hometown of Carvahall, the old hermit Brom told the story of Galbatorix's rise to power, how he betrayed and murdered the Dragon Riders of old. But such talk was treason in a land ruled with fear. Other sinister acts played out that very night, as Duza summoned his servants, the Ra'zac, to scour the town.
You should have left the beggar alone.
โอเคเหมือนเราต้องช่วยหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ โอเคครับเหวี่ยงครับผม ตอนนี้แทงเข้าไป แทงเข้าไปนี่ แทงซ้ำอีกที แทงซ้ำอีกทีครับผม โอเคเราต้องสู้กับทหารตรงนี้นะครับ มา ทุบด้วยสันดาบ ทุบด้วยสันดาบนะ ยิงธนูใส่ ยิงธนูใส่ ยิงใส่เรียบร้อยฮะ ยิงครับ เฮ้ย ยิงเข้าไป เรียบร้อยฮะยิงครับ ยิงธนู
Got one! Keep a lid on the little one! I'll kill you yet, Brom!
ฟันเข้าไป โอ้ยโดนฟันหลัง นี่เวียงเข้ามา ตีสันดาบ ตีสันดาบ นะฮะ กระโดดเตะไม่ ช่วยอาจารย์ก่อน เราต้องช่วยอาจารย์นะตอนนี้ ไม่ไงเรียบร้อยโดนไฟเผาไปครับ ไม่อ้าว นี่ครับ ทุบด้วยสันดาบ ไม่นะ แทงซ้ำเข้าไปอีกทีนะฮะ
You'll die for this, boy!
พักกล้องก่อนนะครับเผื่อมีเลือด ไม่ แทงซ้ำเข้าไปอีกทีนะครับ นี่ แทงซ้ำเข้าไปครับผม โอเคเหมือนเราจะทำภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เราต้องไปช่วยคนในหมู่บ้านนะครับทุกคน
The Razak. Durza's devils. Hurry, or they'll kill us both.
A chest?
โอเคครับดูเหมือนว่าเราจะต้องพังของในห้องนี้ให้หมดนะฮะตอนนี้
Another one!
โอเค มาครับ
Urgals. Durza's henchmen.
The village is under attack.
นี่ต้องโค่น กับไอ้พวกนี้นะครับ นี่คนละตัวคนละตัวไป นี่เข้าไข่นะฮะ
Urgals! There!
ตายแล้วตายแล้วยิงธนูเข้าไป ยิงธนูเข้าไป ชาร์จธนู ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเรียบร้อย ยิงธนูค้างอยู่ เออ โอ้ยนี่ นี่ฟันเข้าไป มา
Nice move.
นี่เข้าไข่เรียบร้อย ตายยัง ตายยัง เออฟันอยู่ฟันอยู่ เก็บไม่ได้แล้วเนี่ย เอาได้ละ นี่ ฟันไข่เรียบร้อยครับผม
This way's no good. Let's head through the smithy.
หรือว่าเราต้องแอบเข้าไปข้าง
Use your bow to take him out.
ในนี้นะครับ
Keep steady.
ยิง ยิงเลยฮะ นี่ไง นี่ครับเวียง ทุบด้วยสันดาบ ทุบด้วยสันดาบนะฮะ ยิงธนูซ้ำเข้าไปครับ ยิงซ้ำเข้าไป ร้อย เดี๋ยวเข้าเตาไปแล้ว นี่ครับ นี่ทุบ เวียง นี่ เก็บของ เก็บของก่อน ยิงธนู ยิงธนู ยังอยู่ ยังอยู่ เวียง ทุบด้วยสันดาบนะฮะ ใส่เข้าไปนี่ นี่เอา นี่แทงซ้ำเข้าไป ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป โอเค ระวัง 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 นี่ เออ มายิง โอ้นี่ นี่เต็มเลย ฟันฟัน เวียงนี่ เวียงเข้าไปเรียบร้อย ไม่ไง ตายแล้วไอ้ตัวนึง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเรียบร้อย ตายด้วยธนูนะครับ ผมว่าตอนนี้เราต้องแอบเข้ามาในโรงหมูนะตอนนี้ ชาวบ้านกำลังโดนฆ่าอยู่นะ
I don't know about any blue stone! I swear! No, no! There's nowhere to go.
โอเคเราต้องคลังของนะเพื่อ เดินหน้าไปนะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเดินไม่ได้ เดี๋ยวนะโอ้ยเดินไม่ได้ค้าง ใช่ฟันไม่หยุดเลย โอเคได้แล้ว โอเคโดด โดน กำลังไปอยู่ คลังของนะ โอ้ลม โอเครอดแล้ว ตอนนี้เราจะวิ่งกลับไปที่บ้านนะครับ ปรากฏว่าบ้านโดนทำลายไปแล้วนะฮะ แล้วพ่อของพระเอกเนี่ยเหมือนว่าเสียชีวิตแล้วนะครับตอนนี้
Brom and Eragon returned too late to save Eragon's uncle Garo. And realizing that a new dragon rider had been chosen, Brom led the distraught Eragon to safety.
ตอนนี้คือ พระเอกได้เป็นนักรบมังกรแล้วนะครับ โอเคครับเราก็ ผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด่านที่3นะฮะ เจอกัน EP ที่3นะครับคลิปหน้า Tiger Immortal ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ